สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาชวนทำผักนึ่งกันค่ะ ไว้ทำกินทำขายเป็นอาชีพเสริมได้นะคะ เป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีมะพร้าว มีกล้วย มีฟักทอง และก็มันเทศค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็มาเตรียมในส่วนของกล้วยก่อนนะคะ กล้วยที่เราจะนำมาใช้นึ่งนะคะ ก็เราจะใช้กล้วยที่ไม่สุกมากนะคะ และไม่ห่ามจนเกินไปค่ะ ให้นำกล้วยไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เสร็จแล้วต่อไปตักน้ำใส่กะละมัง แล้วก็ใส่เกลือลงไป1ช้อนค่ะ หลังจากนั้นเราจะปอกกล้วยลงไปในน้ำที่เราใส่เกลือไว้ไม่ให้กล้วยของเราดำนะคะ วิธีนี้จะทำให้กล้วยของเราไม่ดำเวลาที่เรานำไปนึ่งนะคะ แถมยังช่วยลดความฝาดของกล้วยได้ด้วยค่ะ วิธีเลือกกล้วยที่เราจะนำมานึ่งนะคะ ให้เราเลือกที่ไม่สุกจนเกินไปและก็ไม่ห่ามจนเกินไปค่ะ ต่อไปจะมาเตรียมในส่วนของฟักทองนะคะ ฟักทองแล้วก็ล้างเปลือกให้สะอาดก่อนนะคะ ใช้ช้อนขูดเอาเยื่อฟักทองออกค่ะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นให้เรานำฟักทองไปแช่น้ำก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาหั่นฟักทองเป็นชิ้นๆค่ะ ทำชิ้นประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปเราจะเตรียมในส่วนของมันเทศนะคะ ให้เราปอกเปลือกแล้วก็แช่น้ำค่ะ เพราะว่ามันเทศจะมียางนะคะ หลังจากที่เราหั่นมันเทศเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปแช่น้ำไว้ก่อนค่ะ ต่อไปให้เราตั้งหม้อให้น้ำเดือดค่ะ รอให้น้ำเดือดนะคะ ในขณะที่รอน้ำเดือดเราก็มาเตรียมในส่วนของใบเตยนะคะ เพื่อให้ชุดผักของเรามีกลิ่นหอมใบเตยค่ะเราจะนึ่งกล้วยฟักทองแล้วก็มันพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เราก็ยกชุดผักของเราค่ะ ขึ้นมานึ่งได้เลย เราจะใช้ไฟกลางในการนึ่งค่ะ ใช้เวลานึ่งประมาณ 30-40 นาทีค่ะ ระหว่างที่รอชุดผักนึ่งของเราสุกนะคะ เราก็มาขูดมะพร้าวรอเลยค่ะมะพร้าวที่เรานำมาใช้ให้เป็นมะพร้าวทึนทึกนะคะ ตอนนี้เราก็นึ่งสุกแล้วนะคะ เราก็จะนำกล้วยที่เรานึ่งค่ะ มาน็อกในน้ำเย็นจัดเลยค่ะ วิธีนี้จะทำให้กล้วยของเราไม่เละนะคะ เราจะใช้ไม้จิ้มดูนะคะว่ามันที่นึ่งสุกหรือยังค่ะ อันนี้ก็โอเคนะคะ สุกแล้ว หลังจากที่กล้วยน็อกในน้ำเย็น หายร้อนแล้วเราก็นำกล้วยออกมาพักไว้ข้างนอกไว้เลยค่ะ ในระหว่างนี้เราจะเตรียมในส่วนของงานำงาไปคั่วให้หอมค่ะงาก็จะเปลี่ยนสีแบบนี้นะคะ อันนี้งาสุกแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำงาไปโขลกค่ะ โขลกให้ละเอียดได้ยิ่งดีค่ะ เรามาแบ่งครึ่งกล้วยกันค่ะ ลูกหนึ่งเราจะแบ่งได้ประมาณ3ชิ้นนะคะ เราจะใช้กล่องประมาณนี้นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเบอร์หรือเปล่า มันเขียนว่า B-3 แล้วก็มีเลข2อยู่ข้างล่างค่ะ ใช้ใบตองรองเพื่อความสวยงาม ต่อไปเรามาจัดใส่กล่องกันเลยค่ะ ตกแต่งชุดผักนึ่งด้วยมะพร้าวขูดค่ะ ใส่งาเพิ่มความหอมค่ะ งาดำนี่มีแคลเซียมสูงมากเลยนะคะ มีประโยชน์มากๆค่ะ เราจะเพิ่มด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ สำหรับคนที่ชอบทานหวานนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเรามาดูการคำนวณต้นทุนกันค่ะ ทำออกมาได้ทั้งหมด 9 กล่องนะคะ เราขายกล่องละ 20 บาทค่ะ แต่ราคาขายมันแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะ ลองไปคำนวณแล้วก็ตั้งราคาใหม่ได้ค่ะ เพราะว่าต้นทุนวัตถุดิบไม่เท่ากันนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดถูกใจให้ช่องคุณแม่สตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ